โอเค เรื่องต่อมานะครับ เรื่องที่แปดแล้ว เรื่องท้ายแล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ออกข้อสอบเยอะที่สุดนะครับ ในบรรดาเรื่องทั้งหมดเลย ออก อ่า เปลี่ยนสีแป๊บนึง ห้ามเทเรื่องนี้นะครับ เรื่องนี้ออกข้อสอบประมาณ ห้าถึงหก ข้อ ซึ่งเยอะมากๆนะครับ โอเค เรามาดูกัน ความถี่ธรรมชาติและการสั่นพ้องของเสียงเนาะ มาดูข้อแรกก่อน เรื่องแรกที่เราต้องรู้คือ การสั่นพ้องของเสียงในอากาศเนาะ จากที่อาจารย์พาดูคลิปเนาะ ที่เขาลูบแก้วจนเกิดเป็นเสียงดนตรีเนาะ อ่า ตรงนั้นคือ มันอธิบายการสั่นพ้องก็คือเราไปทำให้วัตถุมันสั่น แล้วมันบังเอิญตรงกับความถี่ธรรมชาติ ซึ่งความถี่ธรรมชาติคือ ความถี่ที่ทำให้วัตถุหรือโมเลกุลของวัตถุนั้นมันสั่นโดยอิสระ แล้วปรากฏว่าเราอะออกแรงหรือทำยังไงก็ได้ให้มัน เกิด การสั่นอย่างอิสระ เนาะ ก็คือเอาง่ายๆคือ F ที่ ทำให้วัตถุ มันเท่ากับความถี่ธรรมชาติ F ธรรมชาติ อ่า ตรงนี้เขาเรียก การสั่น พ้อง โอเคนะ ซึ่งหลักการสั่นพ้องในท่อ resonance เนาะที่เราเรียนไปนั่นแหละ ที่เป็นคล้ายๆท่อ พี วี ซี แล้วก็มีปลายปิดหนึ่งข้าง หลักการของมันก็คือ จะเกิดการสั่นพ้องได้ ปากท่อต้องอยู่ตรงกับแนวปฏิบัติ โอเคไหม ปากท่อต้องอยู่ตรงกับแนวปฏิบัติ ถ้าไม่ตรงเหมือนรูปนี้ นี่รูปที่อาจารย์ลงเนี่ย มันจะไม่เกิดเสียงดังเนาะ แต่ถ้าเป็นรูปข้างซ้ายมือทั้งสี่รูปก็คือเกิดเสียงดังทั้งหมดเลย อ่ะ ทีนี้เรามาดูการสั่นพ้องในท่อปลายเปิดก่อน อ่ะ อันนี้ชี้จะผิด ปลายเปิดเนาะ ปลายเปิดคือมันเปิด ปลายมันเปิดรับอากาศ รับสิ่งต่างๆภายนอกทั้งสองข้าง อ่า เขาเรียกท่อปลายเปิดเนาะ อ่า เราจะไม่พูดถึงที่มานะครับ แต่ว่าถ้าใคร อยากรู้ก็ดูตามภาพข้างบนเลย อันนี้วงแดงๆ อันนี้คือที่มาของสูตร แต่ที่เราจะเน้นคือสูตรที่นำไปใช้ได้เลยเนาะ ก็คือ สูตรการสั่นพ้องในท่อปลายเปิดคือ เอฟ เอ็น เท่ากับ เอ็น วี ส่วน สอง แอล อ่า ซึ่ง F คือความถี่ที่ทำให้เกิดการสั่นพ้องเนาะ หน่วยเฮิร์ตซ์หรือ Hz เนาะ ส่วน L คือความยาวลำอากาศหรือความยาวท่อนั่นแหละ หน่วยเมตร V คือความเร็วเสียง ในอากาศด้วยนะ โอเคนะ n คือ ครั้งที่มันดังเนาะ ดังครั้งที่หนึ่งก็แทน n เป็นหนึ่ง ดังครั้งที่สองก็แทน n เป็นสอง ดังครั้งที่สามก็แทน n เป็นสามเนาะ อ่ะ แล้วก็อันนี้อาจารย์อาจไม่ได้เน้นในห้อง แต่ว่ามันมีออกข้อสอบเหมือนกัน คือคำว่าความถี่มูลฐาน คำนี้สำคัญมาก ความถี่มูลฐานให้รู้เลยว่า n เท่ากับหนึ่ง โอเคนะ หรือความถี่แรกนั่นแหละ ความถี่มูลฐาน อ่า โอเค ก็สูตรการสั่นพ้องในท่อปลายเปิดก็ประมาณนี้ เราลองมาดูตัวอย่างการคำนวณกันดีกว่าเนาะ เขาบอกว่าหลอดปลายเปิดยาวหนึ่งเมตร ขณะนั้นเสียงมีอัตราเร็ว สามร้อยสี่สิบ เมตรต่อวินาทีเนาะ เขาให้ V มา ให้ L มาด้วย เขาบอกว่าจงหาความถี่ของเสียงสามลำดับแรกที่ทำให้เกิดการสั่นพ้อง โอเค เขาถามหา F อ่า F หนึ่ง F สอง แล้วก็ F สาม ถูกไหม คือการสั่นพ้องของเสียงในครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง และครั้งที่สาม โอเค อาจารย์จะหา F หนึ่ง ก่อน F หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง V อ่ะ เดี๋ยวเขียนสูตรก่อนดีกว่า ไม่รัดเนาะ เป็น F N เท่ากับ N V ส่วน สอง L อ่ะ สมมติอยากได้ F หนึ่ง ทำไง เท่ากับ หนึ่ง V ส่วน สอง L เนาะ หนึ่ง V คือ สามร้อยสี่สิบ สอง L สองคูณหนึ่ง ถูกไหม L เป็นหนึ่งนี่ ดังนั้นคำตอบที่ได้ตอบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เฮิรตซ์เนาะ อ่ะ ซึ่ง F หนึ่ง มันคือความถี่มูลฐาน อ่ะ บางโจทย์ โจทย์บางโจทย์อาจจะไม่บอกว่าเป็นความถี่ที่เกิดเสียงดังครั้งแรกก็ได้ เขาอาจจะใช้คำว่าความถี่มูลฐาน ตรงนี้ต้องระวังดีๆ ต่อไป F สอง อ่ะ แทนค่าไปเลยก็ได้ครับ มันจะเป็น สอง V ส่วน สอง L เนาะ ซึ่ง สอง มันจะตัด สอง เราจะได้เป็น V ส่วน L ซึ่ง V ส่วน L V เป็น สามร้อยสี่สิบ เนาะ L เป็น หนึ่ง คำตอบคือ สามร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ F สาม นะครับ F สาม ก็แทน สาม V ส่วน สอง L เหมือนกัน อ่ะ ไม่พอแล้ว แทนค่าเลยนะครับ เป็น สาม คูณ สามร้อยสี่สิบ คูณกับ สอง คูณ หนึ่ง ครับ คำตอบที่ได้จะตอบ ห้าร้อยสิบ เฮิรตซ์ อ่ะ ลองไปคูณดูเองนะครับ ต่อไป เรื่องต่อมาคือ การสั่นพ้องในท่อปลายปิด อ่ะ อันนี้จะออกเยอะ ออกเยอะนะครับ สูตรมีอยู่ว่าเป็น f n ใหญ่อ่าเท่ากับ n เล็ก v ส่วน ซี แอล อ่าตัวแปรต่างๆจะคล้ายคลึงกับสูตรการสั่นพ้องในท่อปลายเปิดเพียงแต่ว่ามันมีจุดที่ต้องระวังคือมันมี n ใหญ่กับ n เล็กนะครับ n ใหญ่คือครั้งที่ของการสั่นพ้องอ่าอย่างเช่นดูตามภาพเลย อันนี้ n ใหญ่เป็นหนึ่ง อันนี้ n ใหญ่เป็นสอง อันนี้ n ใหญ่เป็นสาม ทีนี้มี n เล็กที่แทนค่า n เล็กคือตัวคูณในสูตรทางฝั่งขวา อ่า อันนี้ n เล็กเป็นหนึ่ง n เล็กเป็นสาม n เล็กเป็นห้า เห็นไหมว่ามันมีความแตกต่างกันเนาะ n ใหญ่จะนับตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ สี่ ห้า หก แต่ n เล็กตัวที่แทนในสมการฝั่งขวา จะมีค่าเพิ่มเป็นเลขคี่ก็คือเป็น หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ไปเรื่อยๆ เนาะ อ่า อันนี้คือความแตกต่างของท่อปลายปิด อ่า ดังนั้นเราต้องจำและก็ฝึกใช้บ่อยๆ เราจะสามารถ อ่า ไม่สับสนได้นะครับ ก็คือ อ่า ดูใหม่ ปลายเปิดเป็น เอฟ เอ็น เท่ากับ เอ็น วี ส่วน สอง แอล เนาะ ตัวเลขไล่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่มีปัญหา แต่ปลายปิดนะครับ อ่า ปลายปิดตรงนี้มันจะอาจจะสับสนเนาะ มันคือ เอฟ เอ็น ใหญ่เท่ากับ n เล็ก v ส่วน ซี แอล อ่า อย่าลืมว่า f n ใหญ่เป็นหนึ่ง อ่า อันนี้ n ใหญ่ n ใหญ่เป็นหนึ่งนะครับ อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ปึ๊บ n ใหญ่ n ใหญ่แล้วก็ n เล็กเป็นหนึ่ง ตรงนี้เขาจะเรียกว่าความถี่มูลฐาน ก็คือ n ใหญ่เท่ากับ n เล็กเท่ากับหนึ่ง โอเคนะ มันจะมีกรณีเดียวที่เท่ากันเนาะ โอเค ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างการคำนวณนะครับ อ่า เขาบอกว่าหลอดปลายปิดยาวหนึ่งเมตร และขณะนั้นเสียงมีอัตราเร็ว สามร้อยสี่สิบ เมตรต่อวินาที เขาบอกว่าจงหาความถี่ของเสียงสามลำดับแรก ที่ทำให้เกิดการสั่นพ้องของเสียง อ่ะ สูตรเหมือนข้อเมื่อกี้เลยเนาะ คือ อ่ะ แต่เราต้องระวังเป็น f n ใหญ่เท่ากับ n เล็ก v ส่วน ซี แอล หา f หนึ่ง ก่อน f หนึ่ง n เล็กก็เป็นหนึ่งอยู่ v ส่วน ซี แอล เนาะ แทน หนึ่งคูณสามร้อยสี่สิบ หารด้วยสี่คูณหนึ่ง คำตอบที่ได้จะตอบ แปดสิบห้า เฮิรตซ์ อ่ะ อย่าลืมหน่วยนะครับ ต่อไป F สอง เนาะ อ่า เป็น สาม วี อ่า สาม วี ส่วน ซี แอล ดูดีๆนะ สาม คูณ สามร้อยสี่สิบ ส่วน สี่ คูณ หนึ่ง คำตอบที่ได้จะได้เท่ากับ สองร้อยห้าสิบห้า เฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็ F สาม นักลองนักเรียนลองไปแทนค่าเอง คำตอบจะได้ สี่ร้อยยี่สิบห้า เฮิรตซ์ อ่ะ ลองฝึกทำดูนะครับ ไม่ยากเกินความสามารถแน่นอน ปึ๊บ โอเค อ่ะ ทีนี้มาดูต่อนะครับ ข้อ ยี่สิบเอ็ด เนาะ ตัวอย่างที่ ยี่สิบเอ็ด เขาบอกว่ากระบอกตวงใบหนึ่งเมื่อเติมน้ำโดยผิวน้ำต่ำจากปากหลอด ห้าสิบ เซน และอัตราเร็วเสียงในอากาศเท่ากับ สามร้อยหกสิบสี่ สามร้อยสี่สิบหก เมตรต่อวินาที จะต้องใช้คลื่นเสียงความถี่ต่ำสุดเท่าใด กระบอกตวงจึงจะเกิดการสั่นพ้อง อ่ะ ดูนะครับ เขาบอกว่าเติมน้ำโดยผิวน้ำต่ำจากปากหลอด ห้าสิบ ใช่ไหมอ่ะ เราก็วาดภาพตามที่เขาบอกเลย อ่ะ ผิวน้ำนะครับ อันนี้น้ำเนาะ อันนี้เป็นระยะ ห้าสิบ เซนติเมตร เขาบอกว่าความถี่ต่ำสุดที่ทำให้เกิดการสั่นพ้องใช่ไหม อ่า เอาง่ายๆเลยมันคือ เอฟ หนึ่ง นั่นแหละ เอฟ หนึ่ง จะต่ำสุดแล้ว เพราะว่าตัวคูณมันเป็นหนึ่งถูกไหม ทีนี้เราต้องดูว่ามันเป็นปลายเปิดหรือปลายปิด คำตอบเลยมันคือปลายปิดแน่นอนเนาะ เพราะว่าฝั่งหนึ่งมันมีน้ำกั้น มันเป็นเหมือนปิดไว้ข้างหนึ่งนั่นเองเนาะ แสดงว่าสูตรที่เราต้องใช้คืออะไร n เล็ก v ส่วน ซี แอล ถูกไหม อ่ะ ทีนี้ทองแทนค่าดู n เป็นหนึ่งเนาะ v เป็นสามร้อยสี่สิบหก สี่ แล้วก็ L อ่ะ ทีนี้ L ระวัง อันนี้อันตรายมากๆ ห้ามใช้ L เป็นเซนติเมตร ต้องใช้เป็นเมตรเท่านั้น โอเคนะ อ่ะ หลักการก็คือ ห้าสิบ เซนมันเป็นกี่เมตรเนาะ ถ้า ห้าสิบ เซนมันจะเป็น ศูนย์จุดห้า เมตร โอเคนะ สิบ เซนก็จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรเนาะ ยี่สิบ เซนก็จะเป็น ศูนย์จุดสอง สี่สิบ เซน ศูนย์จุดสี่ ประมาณนี้เนาะ อ่า เมื่อเราแทนค่าปุ๊บปั๊บเสร็จสับ เราจะได้ คำตอบที่เราจะได้ก็คือ มันจะได้อ่ะคิดข้างล่างก่อนก็ได้ ข้างบนจะเป็น สามร้อยสี่สิบหก เหมือนเดิมเนาะ สี่คูณ ศูนย์จุดห้า มันคือมันได้สอง โอเคไหม ดังนั้นมันคือ สามสี่หกส่วนสอง จึงตอบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เฮิร์ตซ์ โอเคนะ ทีนี้ขอ ลบอันนี้ก่อน ทีนี้หัวข้อสุดท้ายของเรื่องการสั่นพ้องนะครับ คือการสั่นพ้องในท่อปรับความยาวได้เนาะ อ่ะ สิ่งที่เราต้องรู้คือ ความยาว น้อยสุดที่ทำให้เกิดการสั่นพ้อง หรือความยาว ที่ทำให้เกิดการสั่นพ้องครั้งแรกเนาะ จากการที่เราเลื่อนเข้าเลื่อนออก ได้เนาะของท่อปรับความยาว มันจะมีค่าเท่ากับแลมด้าส่วนสี่ มันคือการสั่นพ้องครั้งแรก แล้วก็ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ดูรูปนี้ก็ได้เนาะ มันคือรูปนี้เลย มันเท่ากับแลมด้าส่วนสี่ ความยาวที่สั้นที่สุดที่ทำให้เกิดการสั่นพ้องครั้งแรก คือ L เท่ากับแลมด้าส่วนสี่ ต่อมา สิ่งที่เราควรรู้อันที่สองคือความยาวของท่อที่ทำให้เกิดเสียงดังแต่ละครั้งถัดกัน จะยาวต่างกันแลมด้าส่วนสองยังไง อ่ะ อาจารย์จะ อ่ะ เอาสีนี้นะครับ อันนี้คือ การสั่นพ้องครั้งที่หนึ่งเนาะ อันนี้การสั่นพ้องครั้งที่สอง สังเกตดูว่าถ้าอาจารย์เอาสองลบหนึ่ง อ่ะ ส่วนไหนมันจะหายไป ก็คือส่วนครึ่งหนึ่งตรงนี้ใช่ไหม ครึ่งลูปตรงนี้จะหาย มันจะเหลือแค่เต็มลูป ถูกไหม อ่ะ เช่นกันถ้าอาจารย์เอา สองกับสามลบกัน ส่วนไหนจะหายไป อ่ะ มันคือส่วนนี้ถูกไหม ส่วนนี้ มันก็จะเหลือ ตรงนี้เป็นแลมด้าส่วนสองเหมือนเดิม โอเคนะ นี่คือสิ่งที่เราต้องรู้เนาะ อ่ะ หรือจะเขียน ง่ายๆเลยก็ได้ว่า แอล หนึ่ง เท่ากับแลมด้าส่วนสี่ แล้วก็ แอล สอง ลบ แอล หนึ่ง ก็ได้ หรือ แอล สาม ลบ แอล สอง ก็ได้ มันต้องอยู่ติดกัน โอเคนะ อ่ะ อย่างเงี้ย มันจะเท่ากับแลมด้าส่วนสอง โอเค อ่ะ ทีนี้เราลองมาดู ตัวอย่างโจทย์ดีกว่า เขาบอกว่าส้อมเสียงอันหนึ่ง เมื่อเคาะแล้วนำมาเจาะที่ปากหลอดเรโซแนนซ์ ปรากฏว่า จะเกิดเสียงดังที่สุดเมื่อลูกสูบอยู่ห่างจากหลอดเป็นระยะ สิบ กับ สามสิบ ตามลำดับ ถ้าส้อมเสียงมีความถี่ แปดร้อยห้าสิบ เฮิรตซ์ จงหาอัตราเร็วของเสียง อ่ะ ถามก่อนว่าระยะ สิบ กับ สามสิบ มันคือ ระยะที่ทำให้เกิดการสั่นพ้องสองครั้งติดกันใช่ไหม อ่ะ วาดรูป ตอนแรกเนาะ นี่อาจจะเป็น สิบ เซน อ่ะ เกิดการสั่นพ้องครั้งที่หนึ่ง ปึ๊บ ทีนี้ ท่อเดิม เลื่อนลงมา เกิดการสั่นพ้องครั้งที่สองเป็นระยะ สามสิบ อ่า ทีนี้ ถ้าเอามาลบกันเนาะ ตรงไหนจะหายไป ตรงนี้จะหาย ตรงสีเขียวๆ มันจะเหลือแค่ อ่า สี เอาเป็นสีไหนดี สีเหลืองเนาะ ตรงสีเหลืองจะเหลือ เหลือ ดังนั้นแสดงว่าอะไร อ่า อันนี้เป็น แอล สอง อันนี้เป็น แอล หนึ่ง เนาะ ความยาวของท่อที่ทำให้เกิดการสั่นพ้องครั้งที่สองลบด้วยความยาวของท่อที่ทำให้เกิดการสั่นพ้องครั้งที่หนึ่ง มันจะเท่ากับเท่าไหร่ อ่า นี่ตามข้างบนเลย แลมด้าส่วนสองนั่นเอง อ่า อ่า ถามก่อนว่าเราหาแลมด้าไปทำไมใช่ไหม เราหาแลมด้าไปเพื่อจะหาอัตราเร็วเสียง เพราะว่าเรามี F แล้วเอาไปคูณ F เราก็จะได้อัตราเร็วเนาะ ตอนนี้คือเรากำลังหาแลมด้าอยู่ อ่า ซึ่ง แอล สอง ลบ แอล หนึ่ง มันคือ อย่าลืมว่าห้ามใช้หน่วยเซนติเมตร มันต้องเป็น ศูนย์จุดสาม คือ สามสิบ เซน ลบ สิบ คือ ศูนย์จุดหนึ่ง เซน เท่ากับแลมด้าส่วนสอง อ่า แลมด้าส่วนสอง มันจะเท่ากับ ศูนย์จุดสอง เนาะ แลมด้าเฉยๆจะเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ หน่วยเมตร อ่ะ ทีนี้ได้แลมด้าละ อาจารย์จะลบรูปข้างซ้าย ได้แลมด้าแล้วทำยังไงต่อ หา v เลยนะครับ v เท่ากับ f แลมด้า ใช่ไหม v เป็น ไม่รู้เนาะ จะหา f เป็น แปดร้อยห้าสิบ แลมด้าเป็น ศูนย์จุดสี่ คำตอบที่ได้นะครับ แป๊บหนึ่ง คำตอบที่ได้ ข้อนี้จะตอบ แปดร้อยห้าสิบ คูณ ศูนย์จุดสี่ จะได้ สามร้อยสี่สิบ เมตรต่อวินาที โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ